เจ้าของบ้านตัดสินใจทุบผนังด้วยมือของเขาเองและสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่หนูไม่ใช่ซากสัตว์ แต่เป็นร่างของหญิงสาวที่ถูกซ่อนเอาไว้หลายปี เธอเป็นใคร ทำไมถึงถูกซ่อนอยู่ที่นั่น และวิญญาณของเธอต้องการบอกอะไรกับคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เรื่องราวครั้งนี้จะทำให้คุณทั้งขนลุกเศร้าและอดไม่ได้ที่จะติดตามจนถึงวินาทีสุดท้าย บ้านสองชั้นสีขาวซีดหลังหนึ่งตั้งอยู่ปลายซอยเงียบสงบแม้จะดูเก่าไปบ้างแต่ยังคงแข็งแรงดีครอบครัวเล็กๆของพากินและสสิภรรยาเพิ่งตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่พร้อมกับลูกสาววัยเจ็ดขวบมินตราบ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดจากญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วราคาจึงไม่แพงและพวกเขาคิดว่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี วันแรกที่ขนของเข้ามาทุกอย่างก็ดูปกติเสียงหัวเราะของมินตราดังก้องไปทั่วห้องโถงใหญ่ที่ปูพื้นด้วยไม้เก่าๆกลิ่นไม้นั้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายความทรงจำในวัยเด็กของพากินเขารู้สึกผูกพันกับบ้านหลังนี้ทันทีสสิเองก็คิดว่ามันอุ่นใจที่จะได้อยู่ในบ้านที่เป็นของตนเองเสียที แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เริ่มปรากฏ คืนแรกผ่านไปอย่างสงบจนกระทั่งเช้าวันถัดมาสสิเดินลงบันไดมาก็รู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆโชยออกมาจากผนังด้านหนึ่งในห้องนั่งเล่นมันเป็นกลิ่นตุ่ๆคล้ายเนื้อเน่าเธอหันไปถามพากินว่าได้กลิ่นหรือไม่พากินสูดจมูกแล้วก็พยักหน้า คงเป็นหนูหรือตัวอะไรตายอยู่ในผนังมั้งเดี๋ยวผมลองหาดูเขาตอบเรียบๆพยายามไม่ให้ภรรยากังวล ทั้งคู่ลองตรวจสอบแต่ไม่พบร่องรอยของสัตว์ตายแม้แต่น้อยพวกเขาจึงคิดว่าคงเป็นเพราะบ้านเก่าอาจมีท่อน้ำรั่วหรือเชื้อราขึ้นจึงเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทแล้วก็พยายามทำเป็นไม่สนใจ อย่างไรก็ตามกลิ่นนั้นกลับไม่หายไป ตรงกันข้ามมันยิ่งแรงขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน มินตราซึ่งยังเด็กเริ่มเอามือปิดจมูกแล้วถามว่าแม่ทำไมบ้านเรามีกลิ่นเหม็นแบบนี้หนูกลัวสสิพยายามกอดลูกไว้แล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกพ่อจะจัดการให้แต่ความหวาดระแวงก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ คืนนั้นพากินพยายามนอนแต่กลับพลิกตัวไปมาหลายครั้งเสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กต๊อกต๊อกผสานกับกลิ่นเน่าโชยเข้าจมูกจนทนแทบไม่ได้เขาเดินลงมาดูอีกครั้งเปิดไฟทั้งบ้านไล่หาต้นตอแต่ผนังทุกด้านยังคงเรียบสนิทไม่มีรอยแตกหรือร่องรอยความผิดปกติใดๆขณะที่เขายืนพิงผนังอยู่นั้นพากินกลับได้ยินเสียงเบาๆคล้ายการกระซิบลอดผ่านกำแพงเสียงนั้นเบาจนแทบไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงจินตนาการหรือความจริง ช่วยฉันออกไปที เขาสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงรีบถอยออกมาแล้วบอกตัวเองว่าอาจจะคิดมากไปบ้านเก่าเสียงลมลอดก็คงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ลึกๆเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ปกติในบ้านหลังนี้ เช้าวันต่อมาสสิเริ่มพูดกับสามีด้วยสีหน้าจริงจังที่คินฉันว่าบ้านนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นสัตว์ตายแน่ๆมันเหมือนกลิ่นศพ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบโต๊ะอาหารเช้าเงียบกริบมินตรานั่งก้มหน้ากินข้าวต้มช้าๆไม่กล้าเอ่ยอะไรพากินจึงตัดบทว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะลองเรียกช่างมาดูละกันถ้ามีอะไรจริงๆเราก็จะได้แก้ไข แม้จะพูดอย่างนั้นแต่ในใจเขาเองก็เต็มไปด้วยคำถามและความไม่สบายใจ วันเวลาผ่านไปสามวันแต่กลิ่นกลับยิ่งแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออกในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงดึกที่บ้านเงียบสนิทสสิเริ่มบ่นว่าปวดหัวและนอนไม่หลับมินตราก็ร้องไห้ทุกคืนบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ตรงผนัง เมื่อพากินได้ยินเช่นนั้นเขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัว ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าไม่อาจทนต่อไปได้อีกถึงเวลาแล้วที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่หลังกำแพงนั้น เสียงล้อรถกระแทกกับพื้นถนนที่เต็มไปด้วยหลุมเล็กๆดังเป็นจังหวะเบาๆระหว่างที่รถกระบะคันเก่าของพากินแล่นเข้าสู่ซอยแคบในย่านชานเมืองวันนั้นอากาศอบอ้าวจนเหงื่อผุดเต็มหน้าผากแต่ในใจของเขากลับรู้สึกตื่นเต้นเพราะนี่คือวันที่ครอบครัวเล็กๆของเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านที่เป็นของตัวเองจริงๆเสียที บ้านสองชั้นสีขาวซีดหลังนั้นตั้งอยู่สุดปลายซอยรายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ใบแผ่ปกคลุมจนร่มครึ้มรั้วเหล็กสีดำดูทรุดโทรมไปตามกาลเวลาประตูบ้านส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเมื่อพาคินผลักเข้าไปถึงแล้วบ้านใหม่ของเราเขาหันไปยิ้มกับสสิภรรยาและมินตราลูกสาววัยเจ็ดขวบที่นั่งเบาะหลัง มันดูเก่าไปหน่อยนะพี่คินแต่ก็ดีกว่าห้องเช่าเล็กๆที่เราซุกหัวนอนมานานสสิพูดเสียงแผ่วดวงตายังคงมีประกายของความหวัง เก่าแต่แข็งแรงแถมเป็นมรดกตกทอดไม่ต้องผ่อนให้เหนื่อยใครแล้วพากินตอบอย่างมั่นใจเราแค่ซ่อมแซมบ้างนิดหน่อยก็อยู่ได้สบายๆมินตราในชุดกระโปรงสีชมพูวิ่งลงจากรถทันทีที่เปิดประตูออกเธอหัวเราะอย่างร่าเริงแล้วตะโกนบ้านใหม่ของหนูใหญ่จังเลยแม่หนูจะมีห้องนอนเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม เสียงหัวเราะของเด็กหญิงสะท้อนก้องไปทั่วตัวบ้านทำให้บรรยากาศเงียบเหงาดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาสสิยิ้มทั้งน้ำตาเพราะเธอรู้ดีว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาครอบครัวต้องดิ้นรนจนแทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสความสุขเช่นนี้ การขนของใช้ดำเนินไปจนบ่ายพากินเหงื่อชุ่มทั้งตัวแต่ความเหนื่อยล้าก็ถูกแทนที่ด้วยความภาคภูมิใจทุกอย่างเหมือนกำลังจะเริ่มต้นอย่างสวยงามจนกระทั่ง ตอนเย็นขณะที่สสิกำลังจัดห้องนั่งเล่นเธอก็ได้กลิ่นประหลาดโชยออกมาจากผนังด้านหนึ่ง กลิ่นนั้นไม่แรงมากนักในตอนแรกแต่มีความตุ่ๆคล้ายเนื้อเน่าเธอหยุดการจัดข้าวของหันไปมองกำแพงแล้วขมวดคิ้ว พี่คินพี่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหม พากินที่กำลังขนกล่องใบสุดท้ายเข้ามาหยุดชะงักเขาสูดลมหายใจลึกและนิ่งไปครู่หนึ่งอืมมันเหมือนกลิ่นสัตว์ตายคงมีหนูหรือนกติดอยู่ในผนังมั้งเดี๋ยวผมจะลองหาดู เขาพยายามพูดให้ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ความจริงในใจรู้สึกไม่สบายตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้กลิ่นนั้น ทั้งคู่ช่วยกันตรวจสอบแต่ผนังยังคงเรียบสนิทไม่มีร่องรอยร้าวหรือช่องโหว่ที่สัตว์จะเข้าไปได้พวกเขาจึงตัดสินใจเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทและจุดธูปไล่กลิ่น ตกค่ำกลิ่นดูเหมือนจะจางหายไปชั่วคราวครอบครัวจึงคิดว่าคงไม่มีอะไรแต่แล้วเมื่อเวลาล่วงเข้าสู่กลางดึกกลิ่นนั้นกลับแรงขึ้นจนพาคินสะดุ้งตื่นเขาพลิกตัวไปมาไม่หลับตลอดคืนเสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกตอกผสานกับกลิ่นเน่าเหม็นที่รุนแรงขึ้นทุกที เขาลุกขึ้นเดินลงบันไดช้าๆเปิดไฟในห้องนั่งเล่นแล้วพิงหูลงกับผนังที่มีกลิ่นโชยออกมา เขาหวังจะฟังว่ามีเสียงสัตว์หรือไม่แต่กลับได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ช่วยฉันออกไปที เสียงนั้นเบาเสียจนแทบไม่แน่ใจว่าหูแว่วหรือเพียงแค่จินตนาการพากินสะดุ้งเฮือกถอยหลังจนชนโต๊ะเขาเหงื่อแตกพลั่กทั้งที่อากาศในห้องเย็นเยือก เขารีบปิดไฟแล้ววิ่งกลับขึ้นห้องพยายามบอกตัวเองว่าอาจหูฝาดอาจเป็นเสียงลมพัดลอดเข้ามาแต่ความจริงในใจกลับไม่ยอมรับ เช้าวันต่อมาศศิสีหน้าอิดโรยดวงตาบวมช้ำจากการนอนไม่หลับเธอเอ่ยขึ้นระหว่างนั่งทานข้าวต้มพี่คินฉันว่าบ้านนี้ไม่ปกติจริงๆกลิ่นเมื่อคืนมันแรงจนฉันแทบจะอาเจียนมันไม่ใช่กลิ่นสัตว์ตายมันเหมือนเหมือนกลิ่นศพ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบโต๊ะเงียบงันทันทีมินตรานั่งก้มหน้ากินข้าวช้าๆแล้วเอ่ยเสียงเบาเมื่อคืนหนูฝันเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ตรงผนังเลยค่ะแม่หนูกลัว พากินถึงกับขนลุกไปทั้งร่างเขารีบตัดบทไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววันนี้ผมจะลองหาช่างมาตรวจสอบอาจเป็นท่อรั่วหรืออะไรสักอย่าง แต่ลึกๆเขารู้สิ่งที่อยู่หลังกำแพงนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ครอบครัวเล็กๆนี้จะไม่มีวันลืม หลังจากที่พากินพูดว่าจะหาช่างมาตรวจสอบสสิก็รู้สึกโล่งใจลงบ้างแต่ในใจลึกๆเธอรู้สึกว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่ช่างจะอธิบายได้ง่ายๆเพราะทุกครั้งที่กลิ่นนั้นโชยมามันไม่เหมือนกลิ่นสัตว์ตายธรรมดาเลยมันมีความเย็นเยือกความหดหู่ปนอยู่ราวกับบรรยากาศความตายแผ่ซ่านไปทั่วห้อง มินตราก็เริ่มเปลี่ยนไปเด็กหญิงร่าเริงสดใสเมื่อวันแรกกลับกลายเป็นเด็กเงียบๆมักจะนั่งกอดตุ๊กตาอยู่มุมห้องสีหน้าหวาดหวั่นทุกครั้งที่ต้องเดินผ่านผนังด้านนั้นสสิพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ลูกสาวก็ส่ายหน้าแล้วพูดเพียงว่าหนูไม่อยากเข้าใกล้ตรงนั้น วันนั้นพากินพยายามติดต่อช่างแต่ก็ไม่ง่ายนักเพราะบ้านตั้งอยู่ในซอยลึกและเป็นบ้านเก่าที่คนส่วนใหญ่เลี่ยงจะเข้ามาซ่อมบางคนถึงกับพูดว่าบ้านนั้นเหรอได้ข่าวว่าอยู่มานานแล้วนะคนแถวนั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งหรอกทำให้พากินเริ่มเอะใจว่าบ้านหลังนี้อาจมีอดีตบางอย่างที่เขาไม่รู้ คืนนั้นกลิ่นก็ยังคงแรงขึ้นเรื่อยๆสสิถึงกับเอาผ้ามาปิดจมูกตอนนอนส่วนมินตราร้องไห้จนน้ำตาเปียกหมอนเธอพร่ำบอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ตรงมุมห้องนั่งเล่นตลอดเวลา แม่ผู้หญิงคนนั้นมองหนูตลอดเลยเสียงลูกสาวทำให้สสิแทบขนลุกทั้งร่างเธอกอดลูกไว้แน่นแล้วภาวนาให้ถึงเช้าเร็วๆรุ่งเช้าพากินตัดสินใจเดินออกไปคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาหวังว่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้บ้างเพื่อนบ้านบางคนทำเพียงเลี่ยงตอบบางคนบอกว่าไม่รู้แต่หญิงชราข้างบ้านที่อาศัยอยู่มานานกลับถอนหายใจแล้วพูดช้าๆพ่อหนุ่มบ้านนั้นมันมีอดีตที่ไม่น่าจดจำนักหรอกเมื่อหลายปีก่อนเคยมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งเช่าบ้านนั้นอยู่แต่แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจมาตรวจสอบก็ไม่เจออะไรหลังจากนั้นบ้านก็ถูกทิ้งร้างอยู่นานจนมาถึงพวกเธอนี่แหละ ภาคจินใจเต้นแรงเมื่อได้ยินเขารู้สึกหนาวสถานแม้ยามแดดจัดเขากลับมาบ้านด้วยสีหน้าหนักอึ้งไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้สสิฟังเพราะกลัวเธอจะหวาดกลัวมากขึ้น แต่ในใจเขาเองก็เริ่มเต็มไปด้วยความสงสัย คืนนั้นเขาตัดสินใจนั่งเฝ้าห้องนั่งเล่นเพียงลำพังเขาเปิดไฟสลัวสลัวแล้วนั่งลงบนเก้าอี้เก่าๆจ้องไปที่ผนังด้านนั้นกลิ่นเน่าค่อยๆลอยมากระทบจมูกทีละน้อยจนคลื่นไส้ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายคนเดินอยู่เบื้องหลังทั้งที่ทั้งบ้านมีเพียงเขาสสิและมินตรา เสียงนั้นดังชัดขึ้นเรื่อยๆคล้ายฝีเท้าของผู้หญิงที่เดินเท้าเปล่าไปตามพื้นไม้เก่าพากินหันขวับไปมองแต่ไม่พบใครทันใดนั้นแสงไฟก็กระพริบวูบวาบแล้วดับลงทั้งห้องเหลือเพียงความมืดมิดและเสียงลมหายใจของตัวเอง ในความมืดนั้นเขาเหมือนเห็นเงาร่างผู้หญิงผมยาวยืนแนบอยู่กับผนังดวงตาของเธอมองตรงมาที่เขาเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย พากินรีบลุกขึ้นคว้าไฟฉายวิ่งออกจากห้องด้วยหัวใจเต้นรัวเขาไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณแต่สิ่งที่เห็นและได้ยินทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าความจริงกับความเชื่อมันอาจใกล้กันมากกว่าที่คิด เช้าวันต่อมาสสิเห็นสามีนั่งเงียบสีหน้าซีดเซียวเธอถามด้วยความเป็นห่วงแต่เขาเพียงส่ายหน้าไม่มีอะไรเขาไม่อยากให้ภรรยากับลูกหวาดกลัวไปมากกว่านี้ แต่ความจริงคือพากินไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปแล้วว่าผนังบ้านหลังนี้กำลังซ่อนบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ และทุกชั่วโมงที่ผ่านไปกลิ่นนั้นก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจนเหมือนกำลังบีบบังคับให้ครอบครัวเล็กๆนี้ต้องตัดสินใจเผชิญหน้ากับความจริง กลิ่นเน่าเหม็นในบ้านทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันจนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้อีกต่อไปแม้จะเปิดหน้าต่างเปิดพัดลมจุดธูปเทียนกลิ่นก็ยังไม่หายไปแถมยิ่งเหมือนพุ่งออกมาจากผนังด้านเดียวกันอย่างชัดเจน มินตราเริ่มป่วยบ่อยครั้งมีไข้ต่ำๆตลอดเวลาสสิเองก็มีอาการคลื่นไส้และนอนไม่หลับจนร่างกายซูบผอมพากินเห็นภรรยาและลูกสมานเขารู้แล้วว่าการหลีกเลี่ยงไม่ช่วยอะไรอีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่จะต้องเผชิญหน้ากับความลับที่ซ่อนอยู่หลังผนังนั้น ค่ำวันหนึ่งหลังจากพยายามหาช่างแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาพากินจึงตัดสินใจคว้าค้อนหนักและสิ่วเขาลงไปยังห้องนั่งเล่นเพียงลำพังสสิกับมินตราพยายามห้ามแต่เขาส่ายหน้าเราจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วถ้าไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นเราก็ไม่มีวันมีความสุข เสียงค้อนกระแทกกับผนังไม้ซีเมนต์ดังปังปัง ทุกครั้งที่เขาทุบกลิ่นเน่าก็ทะลักออกมามากขึ้นจนแสบจมูกสสิกับลูกสาวต้องเอามือปิดจมูกน้ำตาไหลด้วยความคลื่นไส้ ผนังเริ่มแตกเป็นรอยร้าวทีละน้อยฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่วแสงไฟสลัวๆทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุกพากินกัดฟันตอกสิ่วแรงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดผนังก็พังทะลุเป็นช่อง สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหลังทำให้เขาถึงกับชะงักค้อนร่วงหล่นจากมืออย่างไม่รู้ตัว ในช่องว่างแคบๆนั้นมีร่างมนุษย์ที่แห้งกรังซ่อนอยู่ร่างนั้นนั่งคุดคู้ผิวหนังแห้งติดกระดูกเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดุ่งริ่งแต่ยังพอมองออกว่าเป็นชุดเดรสสีขาวซีดที่ครั้งหนึ่งคงเคยสวยงามกลิ่นเน่าเหม็นที่รบกวนมาตลอดหลายวันแท้จริงแล้วคือกลิ่นจากศพที่ถูกขังอยู่หลังกำแพงนี้มานานนับปี ดวงตาของศพแม้แห้งกรังแต่กลับเหมือนยังจ้องมองออกมาผ่านร่องผนังที่ถูกทุบแตกราวกับกำลังร้องให้ขอความช่วยเหลือสสิกรีดร้องเสียงหลงล้มลงกับพื้นมินตราก็กอดแม่แน่นร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวส่วนพากินยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณแต่สิ่งที่เห็นตรงหน้ามันไม่อาจปฏิเสธได้ร่างนั้นไม่ใช่เพียงแค่ศพที่ถูกซ่อนแต่มันคือความลับดำมืดที่ถูกกลบฝังมาพร้อมกับกำแพงนี้ ท่ามกลางความเงียบงันที่ชวนให้หัวใจหยุดเต้นเสียงกระซิบก็แว่วขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและเจ็บปวดกว่าครั้งใด ในที่สุดเธอก็หาฉันเจอ เสียงนั้นไม่ได้ออกมาจากปากใครแต่ก้องอยู่ในหัวของพากินเขาหนาวเยือกไปถึงกระดูกสันหลังเหงื่อแตกพลั่กหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาพยายามตั้งสติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรแจ้งตำรวจน้ำเสียงสั่นเครือบอกเพียงว่าผมผมเจอศพอยู่ในบ้านครับ ตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึงไม่นานหลังจากนั้นเมื่อพวกเขาส่องไฟฉายเข้าไปในช่องผนังสีหน้าทุกคนก็ซีดเผือดเช่นกันการขุดร่างออกมาเป็นไปอย่างทุลักทุเลเพราะศพถูกยัดแน่นในช่องแคบมานานจนเสื้อผ้าและกระดูกบางส่วนผุพัง เมื่อร่างถูกนำออกมาวางบนเปลหามสสิกับมินตราไม่กล้ามองแม้แต่น้อยพาคินยืนมองด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งหวาดกลัวทั้งเศร้าสลดและเต็มไปด้วยคำถาม ใครคือเธอทำไมต้องถูกขังตายอยู่ตรงนี้ ตำรวจพูดเบาๆกับพากินว่านี่อาจเป็นคดีเก่าที่ถูกปกปิดไว้เดี๋ยวเราจะตรวจสอบต่อไปแต่ในใจของเขารู้ดีว่าความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยอาจโหดร้ายเกินกว่าที่จะรับไหว คืนนั้นหลังจากเจ้าหน้าที่เก็บศพไปแล้วบ้านยังคงอบอวลด้วยกลิ่นอับและความเย็นเยือกที่ไม่อาจลบเลือนสสินั่งกอดลูกด้วยน้ำตาอาบแก้มส่วนพากินเดินไปยืนมองผนังที่พังแต่เขารู้สึกว่าตรงนั้นยังคงมีบางสิ่งหลงเหลือ แสงไฟสลัวทำให้เงาของผนังบิดเบี้ยวคล้ายร่างของผู้หญิงดวงตาเศร้าสร้อยเหมือนยังคงเฝ้ามองอยู่ และพากินก็รู้ เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ความจริงที่แท้จริงยังรอเขาอยู่เบื้องหน้า หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บศพไปแล้วบ้านทั้งหลังยังคงเงียบงันเหมือนถูกสูบพลังชีวิตออกไปพากินสสิและมินตราแทบไม่พูดคุยกันตลอดทั้งคืนราวกับทุกคนยังคงตกอยู่ในภวังค์แห่งความสยดสยองภาพศพแห้งกรังในช่องผนังติดตาไม่เลือน เช้าวันรุ่งขึ้นพากินถูกเรียกไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจเจ้าหน้าที่สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้และบอกว่าจะส่งศพไปตรวจชันสูตรเพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคล จากสภาพที่พบน่าจะเสียชีวิตมานานหลายปีนายตำรวจวัยกลางคนพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดถ้าเป็นอย่างที่คุณบอกว่าบ้านหลังนี้เคยถูกทิ้งร้างเรื่องนี้อาจเชื่อมโยงกับคดีบุคคลสูญหายที่ยังไม่ถูกปิดก็ได้ พากินพยักหน้าเงียบๆหัวใจยังสั่นไม่หายเขารู้ดีว่าตั้งแต่วินาทีที่เจอร่างนั้นชีวิตครอบครัวของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายวันผ่านไปข่าวการพบศพในบ้านเก่าก็แพร่กระจายไปทั่วละแวกคนในชุมชนต่างพากันพูดถึงบ้างก็ตกใจบ้างก็มองด้วยสายตาหวาดกลัวเมื่อเห็นครอบครัวของพากินเด็กๆในซอยไม่กล้าเข้าใกล้มินตราเหมือนก่อนสสิเองก็เริ่มเก็บตัวเงียบไม่กล้าออกไปไหน ไม่นานตำรวจก็แจ้งผลชันสูตรศพนั้นเป็นหญิงสาววัยยี่สิบต้นๆตรงกับข้อมูลของวรินทร์หญิงสาวที่เคยเช่าบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อนและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พากินถึงกับใจหายเมื่อได้ยินชื่อนี้เพราะเป็นชื่อเดียวกับที่หญิงชราข้างบ้านเคยเล่าให้ฟัง ตำรวจเชิญญาติของวรินทร์มาที่สถานีเมื่อหญิงชราผู้เป็นแม่ก้าวเข้ามาและเห็นภาพถ่ายศพน้ำตาของเธอก็ไหลพรากแทบเป็นสายเลือดเธอกรีดร้องโหยหวนราวกับหัวใจถูกฉีกออก ลูกแม่นี่หรือที่ลูกหายไปตลอดหลายปีโอ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ เสียงร่ำไห้ของแม่ผู้สูญเสียทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนหนักอึ้งทุกคนก้มหน้าด้วยความสงสาร เธอเล่าว่าลูกสาวเป็นเด็กสาวร่าเริงและขยันขันแข็งเคยมีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆของตัวเองแต่วันหนึ่งกลับหายไปหลังจากโทรศัพท์มาบอกว่าหนูกำลังกลับบ้านและก็ไม่มีใครติดต่อได้อีก ตำรวจเคยสืบสวนแต่ไม่พบหลักฐานชัดเจนคดีถูกทิ้งไว้เป็นปริศนานานหลายปีจนกระทั่งถูกเปิดเผยในวันนี้ พาคินฟังเรื่องราวนั้นด้วยหัวใจสั่นสะท้านเขาเห็นภาพวรินในใจไม่ใช่เพียงศพแห้งกรังแต่เป็นหญิงสาวผู้มีความฝันมีชีวิตชีวามีครอบครัวที่รักและเฝ้ารอแต่กลับต้องมาดับสูญอยู่หลังผนังเย็นเฉียบของบ้านนี้ คืนนั้นหลังจากกลับจากสถานีตำรวจพากินนอนไม่หลับเขาเดินลงไปที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้งแม้ผนังจะถูกทุบจนพังแต่เขากลับรู้สึกว่าที่นั่นยังคงอบอวลด้วยความเศร้าโศก เสียงกระซิบคุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณที่ปล่อยฉันออกมาแต่ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย ภาคินสะดุ้งหันซ้ายหันขวาแต่ไม่มีใครอยู่เขารู้แล้วว่าเรื่องนี้ยังไม่จบวิญญาณของวรินอาจยังไม่สงบจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดโปง ไม่กี่วันถัดมาตำรวจเริ่มขุดคุ้ยประวัติของผู้ที่เคยอาศัยในบ้านหลังนี้และพบเบาะแสที่ทำให้ทุกคนช็อกเจ้าของบ้านเก่าที่ปล่อยเช่าให้วรินคือชายวัยกลางคนชื่อประสิทธิ์เขามีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายผู้หญิงหลายครั้งแต่ไม่เคยถูกตัดสินจำคุกจริงจังเพราะขาดหลักฐาน หลังจากวรินหายตัวไปเขาก็ขายบ้านต่อแล้วหายสาบสูญไปจากพื้นที่ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ตำรวจเริ่มสงสัยว่าเขาอาจเป็นผู้ต้องสงสัยรายสำคัญ สสิเมื่อได้ยินข่าวนี้ถึงกับตัวสั่นถ้าเป็นจริงหมายความว่าเธอถูกฆ่าแล้วถูกขังไว้ในบ้านที่เรากำลังอยู่มาตลอด มินตราซุกตัวในอ้อมกอดแม่น้ำตาเอ่อเต็มตาแม่หนูกลัวผู้หญิงคนนั้นยังไม่ไปไหนเลยหนูเห็นเธอนั่งร้องไห้ทุกคืน คำพูดของลูกทำให้ภากินตัดสินใจแน่วแน่เขาจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวต้องจมอยู่ในความหวาดกลัวและจะไม่ปล่อยให้วิญญาณของวรินต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป เราต้องช่วยเธอต้องหาความจริงให้ได้ว่าใครทำเรื่องนี้ภากินเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังแม้ใจจะหวาดหวั่นแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงที่จะนำพวกเขาไปสู่ความลับดำมืดซึ่งถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้านหลังนี้มานานแสนนาน คืนหนึ่งหลังจากความจริงบางส่วนเริ่มถูกเปิดเผยภากินนอนพลิกตัวไปมาไม่หลับเขารู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งเฝ้ามองตลอดเวลาเขาลุกจากเตียงลงไปยังห้องนั่งเล่นอีกครั้งแม้ผนังจะพังไปแล้วแต่ความเย็นเยือกและบรรยากาศกดดันก็ยังคงอยู่ แสงไฟดวงเดียวในห้องสว่างสลัวภากินได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบาออยมากับสายลมเขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นเงาร่างหญิงสาวผมยาวนั่งคุดคู้ตรงมุมห้องดวงตาของเธอแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา เธอคือวรินใช่ไหมภากินถามเสียงสั่น ร่างนั้นไม่ตอบแต่เงยหน้ามองเขาด้วยสายตาเจ็บปวดเสียงกระซิบดังแผ่วๆฉันยังไปไหนไม่ได้ ความจริงยังถูกฝังไว้ในบ้านนี้ ภากินเล่าเรื่องนี้ให้สสิฟังในเช้าวันรุ่งขึ้นสสิแม้จะกลัวแต่ก็รู้ว่าพวกเขาไม่อาจเพิกเฉยต่อคำขอร้องของดวงวิญญาณได้เธอเสนอว่าเราควรทำพิธีเชิญพระมาช่วยเพื่อให้เธอไปสู่สุคติ แต่ภากินกลับส่ายหน้าถ้าเรายังไม่รู้ว่าใครทำให้เธอต้องตายดวงวิญญาณของเธอคงไม่สงบหรอก หลายวันต่อมาการสืบสวนของตำรวจมีความคืบหน้าพวกเขาพบหลักฐานบางอย่างในแฟ้มเก่าๆว่าประสิทธิ์เจ้าของบ้านเดิมเคยมีปัญหากับวรินทร์เพราะเธอขอเลิกเช่าสัญญาก่อนกำหนดโดยมีข่าวลือว่าเขาหลงรักเธอแต่ถูกปฏิเสธอย่างไม่ยินดีความโกรธเกลียดนั้นอาจผลักดันให้เกิดเหตุการณ์สยอง ตำรวจออกหมายติดตามตัวประสิทธิ์แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่พบร่องรอยเหมือนเขาหายสาบสูญไปจากโลกนี้แล้ว ในคืนที่ฝนตกหนักครอบครัวเล็กๆนั่งอยู่ในบ้านอย่างหวาดหวั่นเสียงฟ้าร้องสั่นสะเทือนราวกับจะฉีกฟ้าออกเป็นเสียงเสียงมินตราเอาตุ๊กตากอดแน่นแล้วบอกแม่ว่าแม่ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้หนูแล้วนะแต่ตาเธอยังร้องไห้อยู่ คำพูดนั้นทำให้สสิขนลุกเธอหันไปมองภากินทั้งคู่ต่างรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำบางสิ่งเพื่อปลดปล่อยวรินทร์ เช้าวันต่อมาพวกเขาเชิญพระมาที่บ้านพระชราสวดมนต์เสียงกังวานไปทั่วห้องนั่งเล่นควันธูปลอยอ้อยอิ่งราวกับเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณภากินสสิและมินตรากราบลงพร้อมน้ำตาคลอ ขณะนั้นเองมินตราเหมือนตกอยู่ในภวังค์เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาที่ไม่ใช่เสียงของเด็กขอบคุณที่ช่วยฉันขอบคุณที่ไม่ปล่อยให้ฉันถูกลืม ทุกคนในห้องถึงกับชะงักสสิกอดลูกแน่นด้วยความตกใจแต่ก็เข้าใจทันทีว่านั่นคือเสียงของวรินที่สื่อสารผ่านร่างของลูกสาว พระชรากล่าวด้วยเสียงมั่นคงไปเถิดลูกปล่อยวางความทุกข์เสียเส้นทางใหม่กำลังรอเจ้าอยู่ สายลมเย็นพัดผ่านอย่างอัศจรรย์กลิ่นเน่าเหม็นที่เคยอบอวลอยู่ในบ้านหลายสัปดาห์ค่อยๆหายไปเหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้เหมือนมีใครนำมาวางไว้กลางห้อง มินตราลืมตาขึ้นอีกครั้งน้ำตาไหลอาบแก้มแต่ครั้งนี้เธอยิ้มแม่เธอบอกว่าหนูไม่ต้องกลัวแล้วเธอจะไปที่ที่ดีสสิร้องไห้โอบกอดลูกพากินยกมือไหว้ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งแต่โล่งขึ้นเขารู้แล้วว่าวรินได้รับการปลดปล่อย แม้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการตายของวรินอาจไม่ถูกเปิดเผยจนสิ้นแต่การที่เธอได้รับการรำลึกถึงและได้รับการช่วยเหลือก็เพียงพอที่จะทำให้วิญญาณของเธอได้ก้าวข้ามความเจ็บปวด หลังจากนั้นบ้านกลับมาสงบไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเงาลึกลับอีกต่อไปกลิ่นเน่าก็ไม่ปรากฏอีกเลย หลายเดือนผ่านไปครอบครัวของพากินเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่มินตรากลับมาร่าเริงอีกครั้งสสิเองก็ยิ้มได้มากขึ้นแม้ทุกครั้งที่ผ่านผนังห้องนั่งเล่นพวกเขายังคงนึกถึงเรื่องราวสะเทือนใจแต่ก็เลือกจะจดจำมันในฐานะบทเรียนของชีวิต วันหนึ่งพากินยืนมองบ้านด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเขาพึมพำเบาๆบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่ความสยดสยองแต่มันสอนให้เรารู้คุณค่าของชีวิตและความทรงจำและลึกๆในหัวใจเขาเชื่อว่าดวงวิญญาณของวรินคงกำลังยิ้มอยู่บนเส้นทางใหม่ที่ปราศจากความเจ็บปวดแล้ว